CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศุภนันท์พิมพ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ร่วมจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการประชุมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ด้วยนวัตกรรมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เอส แอล ซี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมสยามแกรนด์ จังหวัดอุดรธานี โดยในการเข้าร่วมการประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับนโยบายการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ด้วยนวัตกรรม เอส แอล ซี มีการถอดบทเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ รวมถึงการเปิดโอกาสให้ผู้บริหารโรงเรียน และผู้แทนคณะครูจากภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แลกเปลี่ยนแนวทางการบริหารจัดการ การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในฐานะแกนนำการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของชุมชนด้วยนวัตกรรม เอส แอล ซี ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นักเรียนทุกคนต้องได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียม และเต็มศักยภาพบนความแตกต่างระหว่างบุคคล CCN NEWS รายงาน